Toyota REVO สี่ ประตู สองจุดสี่ เกียร์ออโต้ สี่ ประตู PRE-RUNNER นะครับผม คันนี้ที่ลูกค้าถามหากันมาเยอะเลยผ่อนแค่ แปดพันสามร้อย กว่าบาทตลอดสัญญานะครับผม พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูตัวรถกันเลยดีกว่าครับ นะครับผมคันนี้เป็น Toyota REVO หน้าหล่อปี สิบแปด นะครับผม PRE-RUNNER ยกสูงเกียร์ออโต้นะครับผมด้านหน้าตัวนี้จะปรับเปลี่ยนจากเดิมนะครับ ตัวนี้จะเป็นหน้าหล่อแล้วนะครับ คือหน้า Z Edition นะครับผมหรือว่าเขาเรียกว่าหน้าหล่อนั่นแหละนะก็จะมีตัดหมอกมาด้วยนะฮะไฟหน้ายังเป็นแบบฮาโลเจนนะครับ เพราะตัวนี้เป็นแบบเป็นตัว E นะครับยังไม่ใช่ E พัทหรือ G นะครับผมส่วนล้อตัวนี้ก็ให้เป็นล้อเดิมโรงงานนะครับผมขอบ สิบเจ็ด นะฮะแล้วก็กระจกมองข้างนะครับผมก็จะเป็นโครเมียมนะครับมีไฟเลี้ยวด้วยนะ ในส่วนของด้านหลังนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นมือจับนะครับเป็นแบบโครเมียมเลยนะฮะมีกันชนหลังนะครับผมทุกอย่างเดิมหมดเลยนะครับ อันนี้เดิมโรงงานนะไฟก็เป็นแบบฮาโลเจนเหมือนเดิมนะครับผมมาดูในส่วนของภายในกันบ้างนะครับ ตัวนี้ภายในเป็นสีดำหมดเลยนะครับ ตัวนี้หุ้มเบาะหนังมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับผมเกียร์เป็นออโต้นะครับผมมีแบบ สอง ระบบนะครับออโต้และ manual นะแล้วมี Eco Mode Power Mode นะครับผมแอร์นี่จะเป็นแบบ manual เลยนะครับผมส่วนหน้าจอตัวนี้นะครับผมเป็นแบบธรรมดาก็คือเชื่อมต่อ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะครับผมแล้วก็บลูทูธได้นะฮะพวงมาลัย multifunction นะครับผมคันนี้เลขไมล์แสนห้าครับผมคันนี้นะอ่าระบบไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะครับผมมาดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะครับผมตัวนี้ เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตรนะครับผมเดิมๆโรงงานนะครับผมไม่มีการตกแต่งอะไรทั้งนั้นนะครับผมท่อเดิม อี จี อาร์ เดิมนะครับผมไม่ได้อุดทำอะไรเลยนะครับฝากระโปรงไม่แกะแก้มซ้ายขวาหน้าเดิมทุกอย่างนะครับผมนะการันตีไมล์แท้ด้วยนะครับผมการันตีตัวรถไม่มีชนหนักตัดต่อน้ำท่วมไฟไหม้นะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับตัวรถของเรานะครับผมนะแจ้งอีกทีนึงนะครับคันนี้เป็น Toyota REVO สองจุดสี่ อี PRE-RUNNER Auto นะครับปี สองพันสิบแปด กับราคาแค่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนตลอดสัญญาแค่ แปดพัน กว่าบาทนะครับผมแล้วรถเรายังมี warranty ช่วยเหลือฉุกเฉินอีก หนึ่ง ปีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมนะเรามีบริการทำสัญญาถึงที่ส่งรถให้ฟรีถึงบ้านนะครับผมรถผ่านตรวจสภาพจาก Good Inspection ด้วยนะครับที่พูดมาทั้งหมดนี้ใช้เงินออกรถแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเองครับ